น้อมถวายความเคารพพระเถรานุเถระและก็เจริญพรไปยังญาติโยมพุทธศาสนิกชนชาวไทยทุกท่านอาตมาภาพพระ ปลัดสิทธิโชคสิทธิชโยส้มโอหวานปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงวัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรบุรีและเป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ 27 วันนี้อาตมาภาพเดินทางมายังถ้ำอชันตาซึ่งเป็นพุทธสถานมรดกโลก ผืนแผ่นดินที่อยู่ด้านหลังอาตมาภาพนี้ก็คือที่ดินที่ อาตมาภาพได้มีความตั้งใจศรัทธามุ่งมั่นอุทิศตนที่จะสร้างวัดไทยแห่งแรกที่อยู่หน้าถ้ำอชันตาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาด้วยเหตุว่าอาตมาภาพนั้นได้มาเรียน ปริญญาเอกที่เมืองอรังคบัตแห่งนี้ อยู่ประมาณ 7 ปีนะฮะจนจบปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยดร.อัมเบดกามารัฐวาดา University แล้วก็มีโอกาสได้ทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาณถ้ำอชันตาเอโลราซึ่งเป็นพุทธสถานมรดกโลกอยู่เกือบ 7 ปีมีโอกาสได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาให้หลักธรรมคำสอน ให้ความรู้ความเข้าใจแก่ญาติโยมพุทธศาสนิกชนชาวไทยที่เดินทางมาจาริกบุญยังถ้ำอชันตาเอโลราได้เข้าใจได้เข้าถึงพุทธสถานได้เข้าถึงหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ถ่ายทอดผ่านงานพุทธศิลป์และยังให้ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนั้นได้มีความรักได้มีความศรัทธาได้มีความเข้าใจในพระพุทธศาสนายิ่งยิ่งขึ้นไป หลังจากที่อาตมาภาพได้สำเร็จการศึกษาปริญญาเอกแล้วจึง อุทิศตัวก็คือตั้งใจที่จะทำงานรับใช้พระพุทธศาสนาและได้ ดำเนินการ ซื้อที่ดินณบริเวณหน้าถ้ำอชันตาซึ่งอยู่ห่างจากจุดจอดรถหรือว่าจุดทางเข้าถ้ำเนี่ยประมาณ 1.5 กิโลเมตรก็คือ อยู่ใกล้กับหน้าถ้ำอชันตาซึ่งขณะนี้อาตมาภาพ และชาวพุทธอินเดีย ในนาม มูลนิธิวัดมหาธาตุอินเดียซึ่งได้ดำเนินการ มัดจำ ที่ดินจำนวน 2 เอเคอร์ประมาณ 2,000 ตารางวาหรือจำนวน 5 ไร่ 2 เอเคอร์ก็มีญาติโยมสาธุชน ร่วมกัน นะเพื่อที่จะซื้อ พื้นแผ่นดินแห่งนี้ให้กลับมาเป็นธรณีสงฆ์ให้กลับมาเป็น พุทธสถานเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาในแผ่นดินพุทธภูมิบริเวณหน้าถ้ำอชันตาซึ่งเป็นพุทธสถานมรดกโลกมีญาติโยมร่วมบุญกันมาแล้วประมาณ 1,500,000 บาทซึ่งอาตมาภาพก็ได้ดำเนินการจัดซื้อที่ดินไปแล้ว1 เอเคอร์ซึ่งตอนนี้อยู่ในกระบวนการการโอนที่ดินและก็มัดจำอีก1 เอเคอร์รวมกันก็จะเป็นจำนวน2 เอเคอร์หรือประมาณ5 ไร่ซึ่งก็จะรวบรวมปัจจัย นะรวบรวมปัจจัยรวบรวมศรัทธาจากญาติโยมพุทธบริษัท จากประเทศไทยได้ ร่วมกันนะเป็นส่วนร่วมในประวัติศาสตร์ ครั้งหนึ่งนะครับที่เราได้มาร่วมพลิกฟื้นคืนพระพุทธศาสนาสู่แผ่นดินพุทธภูมิอีกครั้งหนึ่งที่บริเวณหน้าถ้ำอชันตาซึ่งในอดีตก็เป็น สถานที่สำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนามานับพันปีครับเราก็จะได้ ร่วมกันสร้างวัดไทยแห่งแรกที่หน้าถ้ำอชันตาซึ่งในรัฐมหาราชแห่งนี้ ก็นำโดยท่านดร.อัมเบดกาท่านได้นำชาวฮินดูนะวรรณโสตวรรณจันทานเปลี่ยนมานับถือพระพุทธศาสนาเมื่อ 67 ปีที่แล้วปัจจุบันมีชาวพุทธอยู่ในรัฐนี้ประมาณเกือบ 10 ล้านคนจึงขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัทชาวไทยทุกท่านนะขอเจริญพรเศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีทุกท่านได้มาร่วมกันพลิกฟื้นคืนพระพุทธศาสนากลับสู่แผ่นดินพุทธภูมิอีกครั้งหนึ่งเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาขออนุโมทนาบุญแก่ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมบุญมาแล้วขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในบวรพระศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านใด ที่มีความปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้ความปรารถนาของท่านจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการเทอญ